สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนโสดค่ะ มาดูไพ่พลังงานของคุณกันเลย ชาวธาตุน้ำค่ะ คนโสด พลังงานของคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำคนโสดเป็นไพ่เดอะซัน จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเหมือนกันนะ <laughs> คนจะงงคืออะไร เอาง่ายว่า energy หลักของคุณน่ะ ถ้ามีคนรายล้อมคุณในช่วงนี้ก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งที่จะเข้ามานะคะ หรือว่าคุณสบายอกสบายใจใช้คำนี้ก็ได้ คุณมีความสบายอกสบายใจในเรื่องของความรัก หรือคุณอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย หรือตอนนี้คุณมีความสุขด้วยตัวคุณเอง เป็น energy ที่ดี เป็น energy ที่บวก คิดบวก เข้าใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ใครไม่สามารถหลอกลวงเราได้นะคะ หรือเราเพิ่งค้นพบไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่ทำให้เราตื่นรู้ก็ได้ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนโสดปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ อืม คุณน่าจะเนื้อหอมกับคนที่อายุน้อยกว่านะเนี่ย บางคนคุณคนอายุน้อยกว่านะคะ สนใจในตัวคุณ มีคนรักเก่านะคะ ที่สนใจในตัวคุณ มีอีกโมเมนต์หนึ่งด้วยว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในบางคนบางท่าน มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะมีที่เป็นเอ่อลักษณะ แอล จี บี ที คิว มาชอบคุณ รวมแม้กระทั่งชาวต่างชาตินะคะ หรือหัวหน้าของคุณเอง คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตกว่าคุณ ที่มีความชื่นชอบคุณรู้สึกดีๆกับคุณ มีหลากหลายรูปแบบของความรักที่เข้ามา ตอนนี้รู้สึกว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกที่เยอะอยู่ที่เข้ามาคุย หรือมาแอบชอบ บางคนบอกไม่มีนะหมอไม่เห็นมีใคร แต่ให้บอกเลยว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่ นี่อ่ะ มีคนแอบมองอยู่นะจ๊ะ อ่า มีคนแอบมองอยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นจากคนใกล้ตัว คนใกล้ตัว หรือคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนี่แหละ แอบส่องส่องมองมองมาส่องโปรไฟล์เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ซึ่งจริงๆมันมีวิธีเช็คด้วยนะ ว่าใครมาดูอ่ะ อันนี้ อันนี้ต้องลองไปหาวิธีใน YouTube เอาละกันนะ อันนี้หมอไม่ ไม่สันทัดจริงๆ อ่ะ ทีนี้ขอดูสถานการณ์เพิ่มเติมว่าแล้วคุณล่ะ มีใครที่คุณแอบชอบหรือเปล่า มีใครที่คุณรู้สึกดีด้วยหรือไม่ อืม ตอนนี้คุณรักตัวเองมากที่สุดมากกว่า คนที่คุณรักที่สุดคือตัวคุณเอง และถ้าถามถึงเรื่องคนรักเก่า คุณไม่คิดอยากจะกลับไปอีกแล้ว ไม่อยากจะกลับไปเจ็บช้ำอีกแล้ว คุณรู้สึกว่าเหมือนหนังสือเล่มเดิมอ่านซ้ำๆก็คือได้ความรู้แบบเดิมๆ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวธาตุน้ำคนโสดมีนกรกฎพิจิก คุณเตรียมการจะไปศึกษาต่อไปเรียนต่อไปทำงานต่อ อาจจะต่างประเทศต่างจังหวัดไกลๆนะคะ คุณอยากเปิดมุมมองใหม่ อยากเปิดโลกใหม่ อยากเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับตัวคุณเองนะคะ บางคนอาจจะได้รับตำแหน่งงานใหม่ ต้องการที่จะไปเปิดโลก ตอนนี้คุณเหมือนคนที่ตามหาหัวใจของตัวเอง ตามหาความรู้สึกของตัวเองว่าแท้จริงฉันรักอะไร แต่หลักๆตอนนี้เหมือนรักอิสระแหละ แต่หมายถึงว่าคุณตามหาความฝัน อยากรู้ว่าตัวเองรักอะไร อยากรู้ว่าตัวเองชอบอะไรซะมากกว่านะคะ อืม อ่ะทีนี้ดูซิว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเป็นอย่างไร จะมีบุคคลหนึ่งค่ะคนใหม่ เป็นคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในชีวิตของคุณ เขาจะเป็นคนที่คอยอยู่เบื้องหลังคุณ คนคนนี้นะ เป็นคนที่เคยคอยช่วยเหลือคุณอยู่เบื้องหลังตลอดนะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีๆต่อกัน มีโมเมนต์ที่ ใกล้ชิดกัน นะคะ แต่คุยกันด้วยเหตุและผล อาจจะยังไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่มันเป็นความสุข มันเป็นความสุขเลยนะคะ ที่จะเข้ามา อือฮึ ถ้าบางคนมีบางคนถามถึงคนรักเก่า ความสัมพันธ์ของคุณคนรักเก่าสำหรับคุณกับเขาเป็น Ace of Wands อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนอยาก ยังไม่ มันกลับมาไม่ได้หรอก ลักษณะเหมือนพร้อมที่จะบินหนี หายจากกันไปได้ตลอดเวลา เนื่องด้วยความผิดพลาดต่างๆในอดีตที่ฝังใจกันมาอยู่ คำพูดคำจาสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจ คุณต้องการออกจากเขา ออกจากกรงขังตรงเนี้ย ออกจากสิ่งนี้ไปให้ได้ เพื่อไปเริ่มต้นตัวเองกับชีวิตตัวเองใหม่ นะคะ The Star ชาวชาวคนโสดชาติธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณมีวาสนาในเรื่องของการทำงานการเงินมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ อืม มีโอกาสจะเริ่มต้นใหม่ ได้สื่อสารกับคนต่างประเทศนะคะ ได้คุยกับชาวต่างชาติ ได้เปิดโลกใหม่ๆ และทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณอ่ะ มันจะเป็นผลประโยชน์กับคุณทั้งนั้น มันจะเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณทั้งนั้นค่ะ ในเรื่องของความรักความรู้สึก ถ้าคุณถามถึงความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณคิดกับคุณยังไง เขาก็ยังเขาอยากมีคุณในชีวิตนะ แต่ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังต้อง เอ่อหลบซ่อนอยู่ดี ไม่คิดอยากจะเปิดตัว เหมือนเขาอยากจะขังคุณเอาไว้อยู่ในบ้านเล็กๆอ่ะ อืม อยู่ในอยู่ในจุดจุดนี้ แต่อีกใจหนึ่งคือเขาลืมคุณไม่ได้ ยังมีความรักความรู้สึกอยู่ แล้วก็อยากจะคอยช่วยเหลืออะไรที่ช่วยเหลือคุณได้ นะคะ อืม ส่วนใครคนใหม่ที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณถูกใจคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ จะคอยอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือคุณ แต่โอกาสที่คอมมิตเมนต์ยังไม่มีเกิดขึ้น เพราะชาวคนโสดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณมีโปรเจกต์ที่สำคัญมากกว่านั้น คุณมีความฝันมากกว่านั้นที่จะไปทำ นะคะ ก็เลยน่าจะยังไม่มีโมเมนต์อะไรที่เป็นโมเมนต์โรแมนติกในเรื่องของความรักเลยนะคะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ดูไพ่ energy ของคุณค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำ Three of Cups นะคะ ไพ่สามถ้วยนั่นเอง พลังงานของคุณโดยรอบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ คุยกันไปก่อน อืม แต่ถามว่าคุณ energy ของคุณเป็นยังไง แต่คุณเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนี่ คุณเองก็รู้สึกว่ายังไม่อยากเอาห่วงมาผูกคอสักเท่าไหร่ หรือว่าลึกๆแล้ว อืม ไม่อยากจะอยากพัฒนาอะไรกับใครจริงจังสักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณเองมีภารกิจ มีงานที่ต้องทำ มีอะไรที่อยากจะทำเยอะแยะมากมายด้วยแหละ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันหน่อย Four of Wands โอเค เข้าใจแล้ว เอาใหม่ อ่ะ หล่นมาสองใบนี้ต้องอ่านเลย ชัดเจน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเจอกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับบางคนเจอกันโดยด้วยเหตุบังเอิญ หรือเจอกันด้วยงาน เจอกันด้วย เจอกันจากสถานที่สถานที่หนึ่งกับคนคนนี้ หรือตามโซเชียลมีเดีย ก็ได้คุยกันได้ทำความสนิทสนมกัน แต่ในขณะนั้นตัวคุณเองก็ก่อนหน้านี้คุณเองก็มีตัวเลือก ตัวเขาเองก็มีตัวเลือกนะ อ่า แต่ก็ตกลงที่จะคุยกันนะคะ อืม ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนเหมือนก้ำก้ำกึ่งกึ่ง คุณเองก็อยากจะเลือก เขาเองก็ยังอยากจะเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่พวกคุณมี energy อะไรที่แปลกอย่างหนึ่งคือ ต่างคนต่างมีตัวเลือกมาก่อนหน้านี้ แต่พอพวกคุณทั้งสองเจอกันมันกลับเป็นเหมือนความสุข แล้วรู้สึกว่าอยากมองอนาคตร่วมกันนะคะ แต่ในเรื่องของด้านการกระทำมันยังทำไม่ได้นะคะ มันยังทำไม่ได้ บางคน เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขา เขาเองก็มีทิ้งช่วง ทิ้งระยะห่าง หรือแอบมีความลับอะไรบางอย่างกับคุณที่ยังไม่เปิดใจกันมากนัก ตัวคุณเองเลยอยู่ใน status ที่เรียกว่าไว้ตัวได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบาง บางคนบางท่านคุณ คุณรู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนรักครอบครัวมาก หรือมีความยึดติดกับครอบครัวมากจนเกินไป บางคนมีทัศนคติอย่างนี้ การรักครอบครัวไม่ผิด แต่หมายถึงว่า เขาอาจจะไม่ค่อย เขาอาจจะมีบุคลิกที่ไม่ค่อยมีความเป็นตัวของตัวเอง ตัดสินใจยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่า คงต้องดูไปก่อนคนคนนี้ อ่า ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็เหมือนกับ ถ้ามีทางเลือกใหม่ที่ดีก็ ก็คงจะต้องเคลียร์กัน ถ้าอยู่ในจุดหนึ่งที่เขาไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ ดูว่าคนนี้คิดยังไงกับคุณค่ะ คนคนนี้ Nine of Cups Nine of Cups อืม King of Wands เขาเขามองโอ้ยแต่เขาก็คิดเหมือนกันว่าเขารู้สึกว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่าง ที่เขารู้สึกว่าคุณพิเศษกว่าทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา คุณพิเศษกว่าตัวเลือกอื่นๆที่เคยเข้ามาในชีวิตของเขา อืม อือฮึ เขามีความสุขแล้วก็รู้สึกดีกับความสัมพันธ์ที่ที่มีกับคุณเนี่ยไพ่เดอะซันออกมาเลย นะคะ แล้วเขาก็คิดเอาไว้ว่าถ้าคุณพร้อมที่จะไปกับเขา เขาก็พร้อมที่จะไปกับคุณ แต่ ไปกันแบบ วางวางแผนอนาคตระยะสั้นนะ อ่าวางแผนอนาคตระยะสั้นนะ เขาไม่ได้จะวางแผนอนาคตระยะไกลอะไรกับคุณสักเท่าไหร่ นะคะ เขามองทุกอย่างตามความเป็นจริงในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้เขามี เรียกว่า เขามีจุดยืนของเขาอยู่แล้วแหละ ว่าเขาอยากต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วมันเหมาะสมกับเขา ไปกับเขาได้ คุยกันรู้เรื่อง นะคะเออสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้จริงๆ อ่า นี่คือจุดยืนของเขา ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คุณคือคนที่สง่างามในความรู้สึกของเขานะคะ คุณคือ คุณเหมือนเป็นกุญแจอะไรบางอย่างที่ไข สิ่งที่เขา ปิดกั้นตัวเองมานานให้เปิดออก นะคะ หรือสิ่งที่เขา เป็นกำแพงในใจ คุณคือกุญแจ คุณคือกุญแจอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น อืม คุณอาจจะไปฮีลลิ่งเขา จากความเศร้าก็เป็นไปได้ อันนี้ในบางคนบางท่านนะคะ อืม คุณทำให้เขามี energy มีพลังงานของธาตุไฟ พลังงานแบบความรู้สึกกระตือรือร้นมากขึ้น อืม ทีนี้ดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนจะเป็นอย่างไรต่อไปชาวธาตุน้ำ อืม มันก็ยังจะไม่มีการได้ถูกพัฒนาเกิดขึ้นอยู่ดีนะคะ เพราะอะไร โอเคค่ะ ชัดเจนมากๆ ความสัมพันธ์นี้ยังจะไม่มีเกณฑ์ที่ถูกพัฒนา แต่เป็นแต่ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะ เหตุผลที่ไม่ได้ถูกพัฒนาก็คือว่า ตัวเขาหรือตัวคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ มีภารกิจที่จะต้องทำ ในชีวิตนะคะ ก็เลยทำให้ต้องห่างๆกัน การคอมมิตเมนต์ก็เลยยังไม่เกิดขึ้น นี่คือเหตุผลข้อที่หนึ่ง ส่วนเหตุผลข้อที่สอง ทัศนคติภายในใจของคุณทั้งสองคน เป็นทัศนคติที่ดี คือไม่อยากหลอกลวงกัน คุณเองก็ไม่อยากหลอกลวงเขา เขาเองก็ไม่อยากหลอกลวงคุณ เขาเขากำลัง เขารู้ว่าตัวเขาเองตอนนี้ เขาต้องการที่จะ perform ตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ ยังไม่ได้พร้อมเรื่องความรัก สักเท่าไหร่ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขายังไม่ขอคุณเป็นแฟน หรือว่ายังไม่คิดที่จะ commitment สักที นะคะ อันนี้ ความสัมพันธ์ความรู้สึกของเขานะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะไพ่อยากจะบอกว่าถ้าคุณคุยกับใครคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้ตกลงกันว่าจะคบกันจะคุยกันแต่อยู่ๆได้คุยกันทุกวันแต่ก็ไม่รู้เป็นอะไร ไพ่บอกว่าคนคนนี้อยากคุยกับคุณต่อไป แต่เขายังให้สถานะอะไรกับคุณไม่ได้ เพราะว่าเขามีอีกคนหนึ่งที่คุยและดูใจกันอยู่ อันนี้ในบางท่านบางคน อันนี้ต้องบอกเลยให้ละเอียดนะคะอ่า แล้วเขาเองมี plan ที่อาจจะต้องเดินทางไกลหรือไปเรียนศึกษาต่อต่างประเทศ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคน นะคะ เขาก็เลยพยายาม balance ความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ตอนนี้เหมือนเขาคิดแผนการอะไรบางอย่างอยู่ว่า เขาต้องการที่จะเจรจากับคุณ เพื่อให้คุณเข้าใจ เพื่อให้คุณแบบว่า รอเขาได้หรือไม่นะคะ รอเขาได้หรือเปล่า อืม เนี่ย Temperance คือการ balance รอได้หรือเปล่า แล้ว The World การเดินทาง รอได้ไหมกับการที่เขาต้องการที่จะ เอ่อ perform ตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้ นะคะเขายังไม่พร้อมที่จะ commitment กับใคร นะคะ แล้วก็เขาก็อาจจะยังรู้สึกผิดกับอีกคนหนึ่งที่เขาคุยด้วยได้เช่นเดียวกันประมาณนี้ อันนี้ในบางคนบางท่านนะ อ่า ให้ The Empress ออกมาเนี่ย ดูก่อนว่าคืออะไร ขอขยายอีกหนึ่งใบ Three of Swords โอเค เหตุผลเมื่อกี้หมอถาม The Empress หมายถึงความแบบจะ perform ตัวเองให้ดี หมอเลยถามว่าทำไมเขาต้อง perform ให้ตัวเองดีอ่ะเขาเขามีอะไร ไพ่สามดาบออกมา เขามีปมในเรื่องของความรัก เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะมีความรักที่ดีที่สุดเมื่อเขาพร้อมจริงๆเท่านั้น ไม่อยากจะเกิดข้อผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาแล้วที่เขาต้องมานั่งเสียใจเพราะความรักที่เขายังไม่พร้อม ยังไม่ดีพอหรือว่า เออมันมาในจุดที่ไม่ถูกต้อง ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เลย สามดาบนี่คือไม่ดีเลยนะคะ เขาก็เลยคิดใหม่ทำใหม่ด้วยเหตุและผลใหม่ ว่าการจะมีความรักครั้งต่อไป การที่จะ commitment กับใครจริงจังสักคนจริงๆเนี่ย เขาควรที่จะเรียกได้ว่า เขาควรที่จะ หาเหตุผลให้มากกว่านี้ กับการคบกันจะได้คบกันในระยะยาวได้ แต่อีกนิดนึงนะ อันนี้หมอแทรกหน่อยแล้วกัน มันขึ้นมา คืออย่างนี้ ความสัมพันธ์นี้มีความสัมพันธ์ที่เป็นคุยกันแต่เป็นรักซ้อนด้วยใช่ป่ะ สถานะไม่ชัดเจน ไพ่บอกว่าตัวเขาเอง ถ้าคุณถามว่าตัวเขาเองคิดยังไงกับคุณ Ace of Wands เขามีความสุขกับการที่ได้คุยกับคุณ บางคนติดต่อกันในเรื่องงานอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม เขามีความสุขกับการที่ได้คุยกับคุณ คุณเป็น energy เป็นพลังงานที่ทำให้เขาเกิดมีแรงบันดาลใจและกระตือรือร้น ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าถามว่า เขาคิดอะไรที่มากกว่านี้หรือไม่ ไม่ค่ะไพ่ The Hermit เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้อะเนาะเขาเข้าใจกับสถานการณ์ แต่เขารู้แค่ว่า เขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงก็ได้ให้คุณกับเขาอยู่กันไปแบบแบบในลักษณะคุยกันอย่างเงี้ย เป็นที่ปรึกษากันแบบเนี้ย อืม นี่คือสิ่งที่เขาคิดไว้เฉยๆนะคะ โอเค ประมาณนี้เลยจ้ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกกับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ขอดูไพ่พลังงานของคุณ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Five of Swords ห้า ห้า ห้าดาบ อ่ะไพ่ห้าดาบเนี่ย คือต้องบอกงี้ว่า พลังงานโดยทั่วไปคือขี้หงุดหงิดกันมากเลยคู่รัก ช่วงนี้ทำอะไรก็แบบ เฮ้ยทำไมไม่เสร็จสิ้นสักที มันเป็นอะไรที่คาราคาซังอ่ะ คุยกันก็คาราคาซัง คุยกันก็ไม่จบประโยค Energy เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะดูดูต่อสถานการณ์ปัจจุบันของคุณคืออะไรเอ่ย ไพ่ Emperor อ่ะใช่ มีใครคนใดคนหนึ่งไม่ไม่อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาที่ลุกขึ้นมา เกิดลุกขึ้นมาบงการความสัมพันธ์ตรงนี้ มาเลยทำให้บทสนทนาในการคุยกัน หรือการพูดคุยกับคนรักของคุณเนี่ย ไปในทิศทางที่ ฉันพูดได้หมด เธอยังไม่ฟังฉันเลย อะไรอย่างเงี้ย feel นั้นนะคะ หรือฉันยังไม่ฟัง ฉันยังไม่พร้อมที่จะฟังแบบนี้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยดู drop drop ดูนิ่งๆกันไป พอปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขมันก็สะสมสะสมพอกพูน บางคนบางคนมีปัญหาเถียงกันเรื่องลูกด้วย บางคนอาจจะเป็นคนที่ต้องรับภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ฝ่ายเดียวก็เลยรู้สึกว่า แล้วทำไมฉันต้องฟัง อ่า อันนี้ในบางคนบางท่านอีก ในกรณี แต่ถ้า อ่ะ ในกรณีที่ข้าเป็นแฟนกัน ความสัมพันธ์ของคุณคือเหมือนคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีปัญหาส่วนตัวเยอะนะ ในเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องงานอะไรต่างๆ ที่ยุ่งมากๆ แล้วคุณรู้สึกว่าแฟนคุณไม่ support คุณ ไม่ได้ support คุณในเรื่องของความคิด ไม่ได้ support คุณในเรื่องต่างๆนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องแฟนติดเกมด้วยเหรอ อันนี้ในบางคนบางท่าน หรือติด ไม่ติดเกมก็ติดเพื่อนหรือติด หรือเขามีโปรเจกต์อะไรที่ทำจนทำให้คุณรู้สึกว่าเขาลืมคุณไปนะคะ บางคนมีวางแผนโครงการกันที่จะแต่งงานกันในปีนี้หรือว่าทำการมั่นหมายอะไรกันไว้ก่อน แล้วคุณก็รู้สึกว่า แล้วทำไมมันไม่เสร็จสิ้นสักที ทำไมไม่พูด ทำไมตรงนั้นมันความคิดเห็นแตกต่างอ่ะ แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของบุคคลหรือผู้ใหญ่ คนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้อีกนะคะ ที่ทำให้เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาด้วย โอ้โห จุกจิกเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้ดูว่าคนรักของคุณค่ะ คิดยังไงกับคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก King of Wands Nine of Nine of Wands โอเค เขาบางทีเขาน้อยใจนะ เขารู้สึกว่าแบบว่า ทำไม ทำไมเธอจะต้องแบบรีบเร่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนนี้เหมือนเขาเป็นคนที่อยากให้มัน ค่อยๆทำ ค่อยๆคิดสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อาจจะเป็นไปได้ที่เนี่ย Nine of Wands เห็นแผลที่ตัวเขาไหม เขารู้สึกว่าตัวเขาก็มีบาดแผล หรือพูดง่ายๆว่าต่างคนต่างก็เจ็บเหมือนกัน เวลาทะเลาะกัน หรือต่างคนต่างก็มีปัญหาเหมือนกัน เขา ในอารมณ์เขาก็แค่อยากให้แบบว่า คิดถึงเหตุและผลร่วมกันสิ ฟีลลิ่งประมาณนี้ นะคะ อืม มีความน้อยอกน้อยใจนะคะ แล้วก็ นี่ไง น้อยอกน้อยใจ มันเลยเป็นประเด็นเป็นปัญหาทำให้คุณกับเขาอะนะ ต้องเรียกว่า เออ มันเลยเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้คุณทำให้เวลาคุณพูดอะไรแล้วเขาไม่ฟัง อืม นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ยุติธรรมหน่อย justice justice อืมเขาอยากให้ยุติธรรมหน่อย ยุติธรรมเรื่องอะไร ขอดูส่วนลึกภายในใจหน่อย ยุติธรรมอะไรอะ Ace of Cups อ๋อ เข้าใจแล้ว พอลงลึก ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันเถียงกัน เอะอะ ใครคนนึงเป็นฝ่าย เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวเลิก ทุกอย่างเป็นการหาสลับกันได้ และเขารู้สึกเจ็บกับคำพูดนี้กับคุณมาหลายทีแล้ว เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวห่างเลย ไปเลยพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะแบบเก็บกระเป๋าออกจากบ้าน หรือแบบเงียบ บางคนไม่ได้ใช้คำว่าเลิก แต่เงียบ เงียบไปหายไปให้มาง้อก่อน เออ มันเคย มันก็เลยเป็นความรู้สึกส่วนลึกของเขาที่เขารู้สึกว่า เออ มันควร คุณเห็นใจเขาบ้าง คือเขาที่เขาทำแบบนี้ ทุกวันนี้กับสถานการณ์เขาอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาอาจจะลุกขึ้นมากับลุกขึ้นมากบฏต่อคุณ แต่เขายังรักคุณนะ ถึงเขาจะแค่อยากจะลุกขึ้นมากบฏต่อคุณ แค่อยากจะแบบมีศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ย ฟีลลิ่งประมาณเนี้ยค่ะ แค่นั้นเอง นะคะ อืม แต่อย่าเอาชนะคะคานกันเลยนะคะ อืม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยใช้ ค่อยใช้ ค่อยๆใช้เหตุและผลนะคะ ในการตัดสินใจกับเรื่องนี้ ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในเรื่องความรักของคุณค่ะ Oops so sorry โอ้ย ไม่ Ace of Swords คุณจะ คุณจะมีการพูดคุยกันแบบเปิด เปิดใจ คุยกันเปิดใจ ไขทุกปมทุกปัญหา นะคะ ไขทุกปมทุกปัญหา แต่แล้วการคุยนั้นก็จะอยู่ในบทสนทนาที่มีแต่ดราม่า ดราม่า นะคะ มีแต่ดราม่า มีแต่แบบ ฉันอย่างนี้ ฉันอย่างนั้น ฉันอย่างโน้น ฉันอย่างนี้อะ ประมาณนั้นเลยอะ อืม เอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลัก แต่บทสนทนานี้จะทำให้เห็นอยู่เรื่องหนึ่งขึ้นมาก็คือ เขาจะได้รู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณจะได้รู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่หลังจากบทสนทนานี้คุยกันจบแล้ว ต่างคนต่างก็เงียบ แล้วก็ไปคิด พอหลังจากคิดแล้วสุดท้าย Page of Cups โอเค เขาจะปรับให้คุณที บางเรื่อง คุณเองก็จะปรับให้เขาบางเรื่อง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ อืม แต่ว่ามันจะมีช่วงวีค วีคท้ายๆมั้ง นะคะ เขาอาจจะต้องเดินทางไกลหรือคุณอาจจะต้องเดินทางไกลนะคะ อืม ก็เลย เอ่อ แต่ถามว่าช่วงที่ห่างกันมันมันมีปัญหาอะไรไหม ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ มันก็จะไปในทิศทางที่ กลับเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ อันนี้กรณีหนึ่ง แวบเข้ามาขออีกกรณีหนึ่งเหอะไพ่ขึ้นมา ในกรณีบางคนบางท่านนะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ใช่ บางคนมีเรื่องหึงหวงกันในเรื่องมือที่สาม แฟนของคุณเขามี เป็นคน popular มีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายเลย นะคะ แล้วก็มีคนเก่าคนนึงกลับมาพัวพันในชีวิตของเขาด้วย ใช่ไหม ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันเป็นดวงทั่วไป ต้องจับประโยคฟังดีๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ย สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า คนเก่าของเขาก็จะกลับมาพัวพันกับเขา จะมีคนเก่าของคนใดคนหนึ่งกลับมาพัวพันในชีวิตระหว่างพวกคุณทั้งสองคน หรือเขาทั้งสองคนมีเกณฑ์ที่ หรือคนเก่าของเขาหรือของคุณเนี่ยแหละ อาจจะต้องได้กลับมาใกล้ชิดกับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุระ มีการเดินทางไปหากัน นะคะ เรื่องธุระเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วคุณกับคนรักของคุณจะสามารถเคลียร์กันได้ เพราะคนเก่าของเขาหรือใครคนนั้นที่เข้ามาวนเวียนในชีวิตแล้วอะมาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้น สุดท้ายก็จะค่อยๆหายไปเอง แต่มันจะเป็นประเด็นที่ทำให้เดือนนี้ทะเลาะกันเรื่องนี้ด้วย นอกจากเรื่องของทัศนคติที่แป้งพูดเอาไว้แล้ว นะคะ อืม บางคนคบกับชาวต่างชาติ อือฮึ มีเรื่องของวัฒนธรรม ภาษาศาสนา ที่ทำให้คุณทะเลาะกันด้วย อ่ะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ คนมีคู่ชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ถ้าแป้งพูด พูดสถานะผิดไปขออภัย แต่นี่คือคนมีคู่ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ